สวัสดีครับ สวัสดีแฟนราชันชุดขาวทุกคนนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องนัทกาสตีย่านะฮะ อัปเดตข่าวสารรายวันยามเย็นประจำวันเสาร์ที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ กลับมาอัปเดตข่าวสโมสรกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตข่าวดีกันหน่อยนะครับ มาเมื่อวานนี้ <laughs> สดๆร้อนๆนะครับ อันเดรลูนินเนาะ เมื่อวานผมก็ไปคุยกันใน Madrid Talk on Friday แล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวเอารายละเอียดทั้งหมดนะครับของอันเดรลูนินรวมไปถึงภาพนะฮะในการเซ็นสัญญาด้วยนะ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ รวมไปถึงข่าวของเทรนต์กลับมาอีกแล้วนะครับ เขาบอกว่าข่าวนี้ <laughs> ข่าวนี้มาดริดโฟกัสจริงจังมาก สองพันยี่สิบห้า นะฮะ จะไปเอาตัวมา เพราะคาดว่าเทรนต์อาจจะไม่ต่อสัญญา อันนี้ผมว่าอาจจะมาแค่มุมมองมุมมองเดียวของทางสื่อในสเปนซะมากกว่านะ แต่ยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตกันนะครับ รวมไปถึงข่าวเกี่ยวกับสนามนะครับ ก็ต้องบอกว่า โอ้โห สองสามวันที่ผ่านมามีข่าวนะครับ บอกว่าสนามของเราเนี่ยสร้างความรำคาญนะ ให้กับคนในพื้นที่เพราะว่าอะไร คอนเสิร์ตดังมากนะ จะลดเสียงแล้วก็ยังดังนะครับ ตอนนี้ประกาศอย่างเป็นทางการนะครับ ในเว็บไซต์สโมสรแล้วว่าจะยุติจนไปถึงปีหน้าเลย โอ้โห ถามว่าเสียหายไหมก็น่าจะเป็นเชิงพาณิชย์ เป็นเชิงธุรกิจก็อาจจะมีความเสียหายเล็กๆนะครับ แต่ก็ถือว่ารับผิดชอบนะ รับผิดชอบต่อสังคมนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยปรีวิวก่อนเกมนะครับผม คืนนี้ก็จะบุกไปเยือนเรอัลโซเซดัดตีสองนะครับ แต่เจ็บเพียบบอกเลย <laughs> กองกลางเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูนะ โอ้โห คือที่เหลือเนี่ยคือตัวจริงสี่นะฮะ เหลือตัวสำรองแค่หนึ่ง <laughs> นะครับ อ่ะ ก่อนที่จะไปเข้าข่าวหลักนะครับ พาไปดู Academy ของพี่โทนี่ อันนี้แฟนๆชุดขาวตามมาอยู่ตลอดเนาะว่าแบบพี่โทนี่เนี่ยเดี๋ยวแขวนสตั๊ดไปก็คงไปทำ Academy ของเขาเนี่ยแหละเนาะ ซึ่งเขาทำไปสักพักนะครับ แต่เชื่อไหม มันยังไม่ได้มีการแบบประกาศหรือว่าการเปิดแบบเป็นทางการ <laughs> ผมก็แปลกใจเหมือนกัน อันนี้เป็นการยืนยันที่แน่ชัดนะครับว่า Toni Kroos Academy นะครับ เปิดทำการอย่างเป็นทางการนะครับ คือสอนบอลเด็กๆนะ คือไม่เอาเด็กโตนะ เอาเด็กเล็กๆนะครับ เพื่อพัฒนาฝีเท้านะ เพื่อแบบอนาคตอยากไปแบบต่อยอดนะครับ ไปเล่นบอลระดับสูง ไปคัดตัวสโมสรนะ ก็มาฝึกกับพี่โทนี่ก่อน อะไรแบบนี้นะครับ ก็ถึงไม่ได้มีข่าวเกี่ยวกับฟุตบอลนะครับก็เป็นข่าวที่พัวพันเกี่ยวกับพี่โทนี่เหมือนกันนะครับก็มีฟุตบอลบ้างนะครับธุรกิจของเขาบ้างอะไรแบบนี้แหละนะให้หายคิดถึงกันนะครับอ่ะโอเคขอไปเริ่มกันที่อันเดรลูนินนะครับผมโอ้โหตกใจมาก เซ็นถึง สองพันสามสิบ นะครับคือตอนแรกอะสื่อหลายๆสื่อก็กระพือข่าวกันนะ สองพันยี่สิบแปด ก็น่าจะเต็มที่แต่สโมสรนะครับประกาศ Official นะฮะในเว็บไซต์บอกว่า เรอัลมาดริดและก็อันเดรลูนินนะครับบรรลุข้อตกลงการขยายสัญญานะฮะออกไปซึ่งจะทำให้เขาเนี่ยอยู่กับสโมสรจนถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันสามสิบ นะครับถ้าแบบนี้ต่ออีก ห้า ปีนะครับผมโดยลูนินนะครับผมมาถึงเรอัลมาดริดเนี่ยในปี สองพันสิบแปด นะในตอนนั้นอายุ สิบเก้า ปีนะครับผมแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของทีมชุดใหญ่มาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ นะนั่งดองยาว ตอนนั้นคือเข้าใจได้นะยังเด็กก็ต้องมาแบบเออ มาปลุกปั้นมาแบบอ่ะมาทดสอบให้ลงบางเกมอะไรแบบนี้เนาะ และถูกปล่อยยืมอันนี้คือส่วนสำคัญนะการถูกปล่อยยืมแต่ไม่ขายเนี่ยคือผมว่าส่วนหนึ่งสโมสรก็เชื่อมั่นในตัวแกว่าเอ้ย บางทีไปเก็บเลเวลที่อื่นน่ะเออกลับมาก็อาจจะมีฝีมือที่ดีขึ้นเออพัฒนาขึ้นนะครับตลอดเวลาที่เขาอยู่กับเรานะครับเขาก็คว้าแชมป์ไปทั้งหมดสิบรายการแล้วนะฮะตั้งแต่มาอยู่กับเรานะก็ ยู ซี แอล สองสมัยนะครับสโมสรโลกหนึ่งสมัยยูฟ่าซูเปอร์คัพสองสมัยนะครับลาลิก้าสองสมัยโกปาเดลเรหนึ่งสมัยแล้วก็สเปนิชซูเปอร์คัพสองสมัยนะครับอ่ะไปดูภาพบรรยากาศนิดนึงนะ ก็ไม่เยอะนะแต่ว่าก็เหมือนเดิมนะครับห้องที่อลังการที่สุดใน มาดริดละ <laughs> นะครับแล้วก็มานั่งเซ็นสัญญากันนะครับ ผมว่าเป็นแฟนหลายคนชอบใจนะแล้วก็มีความสุขนะครับผมก็เป็นคนหนึ่งนะที่มีความสุขคือตอนแรกอะที่ข่าวมันออกมาว่า สองพันยี่สิบแปด ไอเราก็บอกไอเราก็คิดว่านะว่าแบบ เอ๊ะหรือว่าลูนินจะต่อเพื่อแบบเออเผื่อ สมมุติอนาคตย้ายนะก็จะมีค่าตัวสโมสรก็จะได้ค่าตัวด้วยอะไรแบบนี้เนาะแต่อันเนี้ยห้าปีนะทุกคนคิดจะย้ายก็ย้ายยากนะเออสัญญาห้าปี ถึงจะเหลือสี่ปีอะสมมุติอยู่กับเราไปอีกปีเนี่ยเหลือสี่ปีก็ยากอยู่ดี นะครับผมว่า สโมสรแอบจะมีความคิดไม่ได้แอบแหละคงมีความคิดแล้วนะครับว่าน่าจะให้เขาเนี่ย เป็นตัวหลักได้ในอนาคตแต่ซึ่งไม่รู้ไอ้นี่คือสำคัญนะซึ่งไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ทีโบกุกตัวฟอร์มจะตกซึ่งเราไม่อยากให้เกิดขึ้นหรอกกุกตัวเนี่ยโคตรเหนียวอยู่แล้วนะก็อยากให้เหนียวแบบนี้แหละเนาะแต่คือลูนินเนี่ยอยู่ถึงขนาดนี้แล้ว ผมว่าสักวันว่ะลูนินนะ เชื่อใจนาย นายเก่งอยู่แล้วจำได้ไหมในช่วงที่แบบโอ้โหกุกตัวเจ็บไปนะครับทั้งฤดูกาลถ้าไม่มีเขาเนี่ย ยู ซี แอล ไปไม่ถึงฝั่งฝันนะ เอออันนี้พูดได้เต็มปากเลยนะครับแล้วก็ส่งชื่อชิงยาชินโทฟี่ด้วยนะครับแล้วนะครับเขากระแสนะเขาบอกว่าลูนินมีเปอร์เซ็นต์เยอะมากนะ เอออาจจะมี <laughs> อาจจะมีคะแนนความสงสารตรงที่ว่าเป็นยูเครนด้วยเล็กๆเล็กๆนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลด้วยฝีมือนะครับด้วยแบบ ประสบการณ์ที่อยู่กับทีมมาตั้งนานเนี่ยนะฮะกว่าจะได้ขึ้นมากว่าจะได้แบบมาทดแทนที่บุกกุกตัวเนี่ยผมว่าอันนี้แหละคือส่วนสำคัญนะฮะที่ใช้ในการประเมิน ผลงานดีด้วย นะอยู่กันไปยาวๆนะครับสำหรับอันเดรลูนินนะ โอเคแล้วก็ไปต่อกันที่ข่าวของเทรนต์กันหน่อยนะครับเป็นอัปเดตนะเพิ่งมานะครับข่าวเทรนต์เนี่ยกับ สโมสรเรามาพัวพันอีกแล้วนะครับผมจาก Diario As นะครับบอกว่าเรอัลมาดริดนะครับกำลังติดตามสถานการณ์ของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์อย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็สโมสรเนี่ยต้องการให้เขานะฮะย้ายมาในช่วงตลาดซัมเมอร์ สองพันยี่สิบห้า นะอันนี้คือต้องการให้เขาแต่ถามว่า ต้องการตัวเขาเนี่ย ถามก่อนอย่างแรกเลยคือ มันยังไม่มั่นใจนะว่าจะต่อสัญญาหรือไม่ต่อสัญญาคือ ผมลองไปอ่านตัวเต็มที่อาร์สนะครับรายงานแล้วนะครับคือไม่ได้ไม่เยอะนะครับรายละเอียดไม่เยอะแต่เขา เหมือนประมาณว่าแนวโน้ม ก็แบบว่าเอ้ยเทนไม่ไม่น่าจะต่อแต่ไม่รู้ดิความรู้สึกผมนะคือถ้าไม่ต่อเนี่ย ผมว่านะเปอร์เซ็นต์ทีมเราไปเอามาเนี่ยเยอะ เยอะมากๆเป็นไปได้มากกว่าทีมอื่นเลย แต่มันตัดไปไม่ได้ไงไอ้ต่อไม่ต่อสัญญาเนี่ยนะครับ วันไหนต่อสัญญามานะคือจบเลยข่าวนี้ เชื่อไหมแต่นะครับแต่มันไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะ มีแกรมซูเนตนะครับผมก็เป็นกูรูเนาะทางฝั่งอังกฤษนะครับเขาก็พูดถึงสถานการณ์ของเทรนต์เหมือนกันนะครับแต่เหมือนเขาพูดเหมือนประมาณว่าแบบ เออเห็นด้วยนะถ้าเทรนต์เนี่ยจะย้ายไปอยู่กับมาดริดนะนะครับแกรมซูเนตบอกว่าหากคุณเนี่ยจะย้ายออกจากลิเวอร์พูลนะคุณต้องไปเรอัลมาดริดเท่านั้น และเทรนต์เนี่ยก็ถูกสร้างมาเพื่อเรอัลมาดริดผมเห็นเทรนต์อยู่ที่เรอัลมาดริดเท่านั้นโอ้โห คือ สโมสรไม่ได้บีบอะไรให้แกเลยนะอาจจะเป็นความคิดการวิเคราะห์ของแกเนาะแกรมซูเนตนะครับเขายังบอกอีกว่านะครับเอ่อนั่นคือสโมสรเดียวที่เขาสามารถไปร่วมได้นะส่วนบาร์เซโลนาเนี่ยมีเงินไม่พอนะแล้วก็ผมคิดว่าการจะไปบาเยิร์นเนี่ยก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ นะแต่ในตอนนี้เขาก็โฟกัสและยังอยู่กับลิเวอร์พูลนะครับ ก็ <laughs> เหมือนกรัมซูเนตชี้นำว่ะคือพยายามแบบตัดทุกทีมเลยนะ เอ่อบาซ่าใช่ไหมบาเยิร์นตัดออกไปออกไปออกไปก็เหลือมาดริด อืม ผมว่า เชื่อไหมความรู้สึกผมนะมีทั้งคนอยากได้และไม่อยากได้ นะครับ ใครอยากได้หรือไม่อยากได้ลองพิมพ์มาบอกนะแต่ส่วนตัวผมนะ ผมว่าเข้าแผน ไม่รู้ดิผมว่าถ้าสมมุติลองคิดในในแง่รูปแบบการเล่นของเราใช่ไหมครับสมมุติเราได้อัลฟอนโซ เดวีมา บุกแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องคิดมากเลยนะฮะแต่เทรนต์เนี่ย เขาเล่นได้ทั้งมิดฟิลด์เล่นได้ทั้ง อ่า invert เล่นได้ทั้งแบ็คขวาวิงแบ็คขวาเล่นได้หมดนะครับแล้วก็มีความสามารถในการแบบลูกโยนบอลยาวลูกเปิดไกลลูกเตะมุมได้หมดลูกนิ่งได้นะครับผมว่ามิติการขึ้นบอลมิติการเล่นของเราอ่ะมันควรจะเป็นแบบนี้ฝั่งหนึ่งหลายเทคนิคมากนะจะหุบเข้ามาฉีกออกไปเติมเกมเกมรับได้หมดฝั่งหนึ่งบุกจ๋าเลยเออแบบนี้ผมว่าโอเค นะแต่หลายๆคนอาจจะไม่ชอบเนาะ ก็อยากได้แบ็คขวาตัวอื่นซะมากกว่าอะไรแบบนี้ใช่ไหมอันนี้เข้าใจได้นะอันนี้มันแล้วแต่ความชื่นชอบนะของแต่ละคนแต่ถ้าถามว่าเหมาะสมกับทีมไหมเหมาะสม นะครับถามถึงความเหมาะสมนะผมว่าเหมาะสมกับทีมเรามากนะ ยิ่งมีจูดอยู่ผมว่าโหปรับตัวแป๊บเดียว สำหรับเทน นะครับอ่ะรอมาดูกันนะครับผมว่า เทนเนี่ย จะได้ย้ายมาหรือเปล่านะครับหรือว่าเดี๋ยวมีข่าวต่อสัญญาก็คงจบ <laughs> นะครับ แล้วก็ไปกันที่ข่าวของงานคอนเสิร์ตนะครับ <laughs> เห็นไหม ยกเลิกงานคอนเสิร์ตถึงปีหน้านะครับอันนี้ทางสโมสรเราก็ประกาศ official เหมือนกันนะคือแบบมันมีข่าวนี่แหละ แล้วสโมสรก็แบบโอ้โหมันหลายๆสื่อก็เอาไปเล่นหลายๆทางเนาะคือ จริงบ้างไม่จริงบ้างสโมสรก็ปุ้มออกมาประกาศเลยนะครับผม Official สโมสรนะครับของเรอัลมาดริดบอกว่าสโมสรเรอัลมาดริดนะครับขอแจ้งให้ทราบว่าตัดสินใจเลื่อนกำหนดการนะครับผมแล้วก็คอนเสิร์ตในสนามซานติอาโกเบอร์นาเบลเนี่ยออกไปชั่วคราวก่อนนะครับการตัดสินใจครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของมาตรการสโมสรที่ได้ดำเนินการเพื่อให้แน่ใจว่าปฏิบัติตามกฎของสภาเมืองอย่างเคร่งครัดในระหว่างการจัดคอนเสิร์ตนะครับแม้ว่าสนามซานติอาโกเบร์นาเบลเนี่ยจะ มีการเก็บเสียงอยู่แล้วนะครับผมหรือว่ามาตรการเพิ่มเติมต่างๆนะแต่การปฏิบัติตามกฎเหล่านี้ของผู้จัดงานนะฮะโปรโมเตอร์ทั้งหลายก็ถูกกีดกีดขวางไปแล้วนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้ระงับนะฮะการเล่นคอนเสิร์ตนะฮะเขาก็ยังมีพูดถึงนะ ว่าไอ้ที่จริงมันมีโปรแกรมอยู่นะว่ามันจะมี นักร้องนะต้องทำคอนเสิร์ตนะครับแต่ทั้งหมดเนี่ยถูกยกเลิกไปเรียบร้อยนะครับ มาดริดบอกว่าเนื่องจากที่ รายละเอียดทั้งหมดเนี่ยที่ประกาศก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็รวมไปถึงการที่ระงับนะคอนเสิร์ตเนี่ยก็มีดังนี้นะก็คือคอนเสิร์ตของเดลล่าฟูเอนเต้นะครับผมแล้วก็คอนเสิร์ตของไอตาน่านะฮะซึ่งมีกำหนดในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน แล้วก็ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ รวมไปถึงคอนเสิร์ตของโลล่าอินดิโก้นะครับซึ่งกำหนดไว้ ยี่สิบสอง ปีหน้านะฮะ ยี่สิบสอง มีนา สองพันยี่สิบ สิบห้า และ Music Bank อันนี้เป็นเขาบอกว่าเป็น มหกรรมเลยนะเออ Music Bank เนี่ยซึ่งมีกำหนดในวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับเป็นกำหนดการทั้งหมดทั้งหมดที่ว่ามานี้ยกเลิกทั้งหมดแล้วนะครับคอนเสิร์ตเฉยๆนะแต่กิจกรรมอื่นยังดำเนินการได้นะครับนอกเหนือกิจกรรมคอนเสิร์ตเนี่ยเบเนเบลยังสามารถ จัดงานนะครับแสดงต่างๆมากมายที่ในสนามได้ในฐานะของโครงการที่จะพัฒนาสนามของทีมเรานะครับ ก็ มัน ผมว่า เอาวะผมว่านะมันเขาเลือกถูกละสโมสรตัดสินใจถูกละ คือตอนแรกอะ ถ้ายังจำกันได้นะ ตอนที่ทำคอนเสิร์ตช่วงแรกๆอ่ะมีมีมีเสียงออกมาแล้วนะว่าแบบเอ้ย ในสนามเสียงดังเกินไปไม่ได้หลับไม่ได้นอนเออแจ้งมายังสโมสรสโมสรก็โอเคครับโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเบาเสียงเดี๋ยวลดเสียงให้มันเดซิเบลอยู่ในสนามเดี๋ยวไปวัดเต็มที่เลยนะครับ อ่ะผ่านไปโดนร้องเรียนอีกนะครับรอบสองอ่ะก็มันลดเสียงอีก นะครับสุดท้ายรอบสามนี่แหละนะสโมสรก็บอกว่าโอ้ ถ้าแบบนี้นะไม่เอาเลยดีกว่าถ้าถ้าเบากว่านี้คือในสนามคือแทบไม่มีเสียงละนะครับก็ยกเลิกไปเลยนะครับอันนี้ผมไม่รู้นะว่าโปรโมเตอร์ที่พาเข้ามาเนี่ย รวมไปถึง สโมสรของเราต้องชดเชยเงินให้กับนักร้องหรือเปล่า นะครับเพราะว่าต้องไปจองคิวเขาไงนะครับอาจจะมีแบบชดเชยค่าเสียเวลาอะไรแบบนี้ นะไม่รู้เท่าไหร่เขาคงไม่เปิดเผย นะครับ ก็ตามนั้นนะครับผมก็ยกเลิกคอนเสิร์ตไปละนะก็มารอดูกันเขาว่ากันว่านะครับ คงจะไปเริ่มคอนเสิร์ตอีกครั้งหนึ่งอ่ะก็คือเมษายนเป็นต้นไปของปีหน้า นะ อ่ะและปิดท้ายด้วยปรีวิวก่อนเกมนะครับคืนนี้เรอัลมาดริดก็จะบุกไปเยือนเรอัลโซเซดาที่สนามเลอันเล่อารีนานะครับเป็นสนามที่ แฟนบอลแข็งแกร่งมากๆนะครับรวมไปถึงนักเตะเนี่ยเล่นอย่างเต็มที่ไม่แบบเกรงกลัวไม่ยำเกรงมาดริดเลยอะไรสักอย่างนะครับเพราะว่าเขามั่นใจว่าเขาชนะมาดริดได้นะอ่ะไปฟังความพร้อมก่อนเกมของทั้งสองทีมกันหน่อยนะครับฝั่งเจ้าบ้านนะครับเรอัลโซเซดัดของโค้ชอิมาโนอัลกอซิลนะครับสี่เกมผ่านไปนะครับชนะหนึ่งแพ้สองเสมอหนึ่งนะครับถือว่า เอ่อการขาดตัวหลักเนี่ยมีผล นะฮะอย่างมิเกลเมริโนเลอนอกมองเนี่ยอันนี้คือย้ายทีมออกไปนะครับผมส่วน เกมนี้เนี่ยจะไม่สามารถใช้งานนักเตะได้นะฮะห้าคนนะครับที่มีอาการบาดเจ็บทั้งหมดนะครับได้แก่ซาคายานนะครับโอดิโอโซล่าตาโอเร่เมนเดสแล้วก็บาเลเนเซียนะครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนเรอัลมาดริดของโค้ชอันเช่นะครับสี่เกมผ่านไปนะชนะสองเสมอสองยังไม่แพ้นะครับเห็นไหม ที่เราด่ากันเนี่ยคือเอาจริง ยังไม่แพ้นะ อืมแต่ว่าผลงานมันไม่เข้าตาเฉยๆนะครับผมส่วนเกมนี้นะครับอ่าก็ถือว่านักเตะที่บาดเจ็บเนี่ยไม่แพ้ทางฝั่งของเรอัลโซเซดัดนะครับแล้วก็คนที่กลับมาเนี่ย บางคนนะฮะบางคนอย่างเช่นมิลิเตาแล้วก็เมนดี้เนี่ยคือมีชื่อละแต่ต้องรอดูก่อนว่าจะลงเป็นตัวจริงได้หรือเปล่านะครับส่วนเบลลิงแฮมชูอาเมนี่พวกนี้เนี่ยที่กลับมาได้นะครับยังไม่มีชื่อนะคือกลับมาได้แล้วนะครับตอนแรกอ่ะคาดว่ามีชื่อนะครับแต่สุดท้ายไม่มีชื่อนะครับผมรวมแล้วนะครับนักเตะที่ไม่มีชื่อแล้วก็บาดเจ็บนะครับก็ยังรวมชูอาเมนี่กับเบลลิงแฮมไว้ก่อนนะก็มีชูอาเมนี่เบลลิงแฮมกามาวิงกาอาราบาเซบายอสนะครับห้าคนพอๆกัน นะ ไปดู squad list กันหน่อยโอ้โหคุณทุกคนดูกองกลางดิ ชิบหายแล้ว ไม่รู้ดินะครับอ่ะมาดูผู้รักษาประตูมือสามยังเอาขึ้นมาใหม่เลยนะครับผมทีโบกุกตัวลูนินแล้วก็เซจิโอเมสตรีนะครับ อ่า back four นะครับผมไม่ใช่ back four สิต้องบอกว่ากองหลังเนาะก็มีดานี่กาบาคาวนะครับเอไดมิลิเตาลูคัสบาเกตบาเยโคฟรานกาเซียรูดิเกอร์เมนดี้นะครับกองกลางนะฮะโอ้โหตัวจริงอ่ะอย่างที่ผมบอกสามคนนะกินไปแล้วนะฮะ บอเบเด้โมดิชอาดากือแลนะครับส่วนที่ดึงขึ้นมาเนี่ยเป็นกองกลางร่างโย่งสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับผมเชมี่นะไอเชม่านะครับไม่ใช่เชมี่ดิเชม่านะครับกองหน้านะครับวินิซูสเอ็มบัปเป้โรดิโกเอนริกและบราฮิม ในความคิดผมตอนนี้ผมคิดว่าบราฮิมอ่ะ ดีไม่ดีอ่ะถ้าจะได้เปลี่ยนลงมาจริงๆอาจจะลงมาแทนสล็อตกองกลางซะมากกว่า เพราะมันไม่มีแล้วอะนะครับ อ่ะไปดู line up สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดจากเว็บโซฟาสกอร์กันหน่อยนะครับอ่ะเราก็มาในแผนเดิมนะ สี่ สาม สาม นะครับช่วงนี้ก็ยังใช้แผนนี้อยู่นะแต่ผมคิดว่าน่าจะเล่นสองแผนเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับส่วนฝั่งเจ้าบ้านก็ สี่ สาม สาม เหมือนกันนะครับเอาฝั่งเจ้าบ้านก่อนละกันนะเรอัลโซเซดัดนะครับ สี่ สาม สาม เลมิโลเฝ้าเสานะครับโลเปสอาเกิดนะครับผมมีซูเบลเดียแล้วก็อารัมบูรุนะครับกองกลางนะครับโกเมสนะครับผมซูบิเมนดี้นะแล้วก็มีตูเรียนเตสนะครับกองหน้าเบเกอร์นะมี โอคาซันออสคาซันนะครับผมแล้วก็จะมีทาเกะคุโบะเหมือนเดิมนะครับโอ้โหเปลี่ยนหน้าหลายคนมากนะทุกทีมันต้องมีแบบเมริโน่ใช่ไหมมีเลอน็อกมองอะไรพวกนี้โอยาซาบาวนะครับ ตอนนี้คืออันนี้มันยังคาดการนะอาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนของเรานะครับเรอัลมาดริดก็ สี่ สาม สาม ที่โบกุกตัวเฝ้าเสานะครับ เกมนี้เขาก็ให้อีแดมิลิเตากับเมนดี้ลงเลยนะนะครับ back four ก็ดานี่กาบาคาวมิลิเตานะรูดิเกอร์เมนดี้นะครับกองกลางนะฮะที่ดีที่สุดณเวลานี้นะครับก็บาเบเด้ ลูก้าโมดริชแล้วก็อาดากือแลนนะครับผมกองหน้าวินิซูสโรดิโกแล้วก็คิเลียนเอ็มบัปเป้นะครับอ่ะมาวิเคราะห์กันโอ้โหอ่วมเลยว่ะ เออ ผมยังเชื่อมั่นนะ และผมก็ยังคิดในสกอร์ที่ผมพูดไปฟันธงไปในมาดริด Talk on Friday คือ สองหนึ่ง เราเฉือนชนะ นะครับ แต่ถ้าแบบสมมติ โซเซดัดเขามีตัวจริงที่ เต็มปึกกว่านี้ผมว่าดีไม่ดีอะโซเซดัดเบียดได้นะ เออไม่อยากพูดคำนี้เลยนะโซเซดัดอาจจะเบียดชนะได้แบบเฉือนๆอะ แต่ในเมื่อเขาแบบขาดตัวหลักไป สองสาม คนน่ะผมว่าทีมก็เป๋พอสมควรนะ ยิ่งมาดูสถิตินะครับสี่เกมหลังเนี่ยชนะแค่หนึ่ง อืม นะครับอ่ะผมให้ สองหนึ่ง นะครับทุกคนให้เท่าไหร่ก็พิมพ์มาบอกกันได้นะครับ ไปฟังบทสัมภาษณ์ของอันเช่นะครับ Press Conference ก่อนเกมนะครับอันเช่บอกว่าเราเข้าใจดีว่าเราเนี่ยกำลังเข้าสู่ช่วงตารางการแข่งขันที่เข้มข้นมากที่สุดซึ่งรวมถึงเกมนี้ด้วย และเราเนี่ยอยากเริ่มต้นอย่างแข็งแกร่งเรามีนักเตะบางคนนะที่กลับมาจากเบรกทีมชาติเราอ่ะจะต้องออกไปเยือนพร้อมความกระหายความต้องการที่จะชนะในการแข่งขันทุกเกมเสมอ เรากระตือรือร้นที่จะเริ่มต้นให้ดีที่สุดนะในการเผชิญหน้ากับคู่แข่งที่แข็งแกร่งและผมคิดว่าเราเนี่ย รู้สึกดีนะในตอนนี้นะครับ แล้วก็คำถามเกี่ยวกับฟอร์มคือเชื่อไหมนักข่าวไปถามว่าเฮ้ยช่วงนี้เห็นว่าแบบวินิซิอุสฟอร์มก็ไม่ปังนะ เออในทีมชาติก็แบบยังไงไม่รู้กับสโมสรก็กลางๆนะอันเช่เนี่ยคุณมีวิธียังไงเพื่อให้ฟอร์มวินิซิอุสกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีสุด นะครับอันเช่บอกว่าเออเขาเนี่ยไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีสุดนะนี่อันนี้ผมเข้าใจนะแต่ก็เป็นนักเตะที่สำคัญสำหรับเราเสมอวินิซิอุสนะครับเพราะเขาเนี่ยเป็นคนตัดสินใจนะในการที่เราได้แชมป์ยูฟ่าซูเปอร์คัพเนี่ยนะครับน่าจะพูดถึงลูกที่วินิซิอุส assist นะครับอันที่จริงมันมีลูกที่ ทางเอ็มบัปเป้ยิงอันนั้นคือไม่ใช่แกใช่ไหมแต่ว่าแต่ว่านะครับวินิซิอุสเนี่ยมีส่วนร่วมด้วย นะฮะเยอะเหมือนกันนะ นะครับเขาอันเช่ยังบอกอยู่ว่านะครับผม จริงอยู่ที่เขาเนี่ยไม่ได้ยิงประตูบ่อยนะเท่าที่ควรแต่เราเนี่ยก็ไม่รีบร้อนทีมเนี่ย ยังมีอีกหลายคนนะที่ยังยิงประตูได้นะเขามีส่วนร่วมกับทีมและฟอร์มของวินิซิอุสเนี่ยคือสิ่งที่ ผมกังวลเป็นสิ่งสุดท้ายเลยนะครับเออคือปัญหาอย่างอื่นกังวลก่อนมากกว่าอะไรแบบนั้นนะครับเพราะเขาเนี่ยทำงานหนักเสมอและทุ่มสุดตัวมันเป็นเรื่องเวลาเท่านั้นแหละที่ จะทำให้ฟอร์มเนี่ยกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุด อย่างไรก็ตามผมพอใจกับสิ่งที่เขากำลังทำเพราะผมไม่คิดว่า จะมีนักเตะทุกคนน่ะที่พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคนเมื่อไม่มีนักเตะที่พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ สิ่งสำคัญที่ควรทำคือต้องทุ่มเทที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับจริง <laughs> อันนี้เห็นด้วยว่ะคือไม่อวยนะอันเช่ก็เข้าใจนะครับผมสถานการณ์วิซูสเป็นยังไง นะครับไม่อวยไม่อะไรเลยเอออันนี้ผมว่าแกก็พูดตรงๆนะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งคำถามนะเกี่ยวกับจูดเบลลิงแฮมนะครับเกี่ยวกับจูดเนี่ยว่าแบบเฮ้ยจูดไม่กลับมาเนี่ยเมื่อไหร่จะกลับมาอันเช่ก็บอกว่าเราก็ไม่ได้ไปเร่งหรอกนะตอนเนี้ยเขาเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ ซึ่งเดี๋ยวลองมาดูกันว่าแบบไอ้เกม ยู ซี แอล เนี่ยจะสามารถเล่นได้หรือเปล่านะครับก็ยังประเมินไปนะเป็นรายวันนะครับสำหรับจูดเบลลิงแฮมนะอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้วันอาทิตย์ใช่ไหมพรุ่งนี้เดี๋ยว คุยส่วนหลังเกมนะครับผมไม่ได้ไม่ได้แบบทันทีนะหลังเกม <laughs> คือมาคุยอีกวันนั่นแหละนะครับสำหรับวันนี้ช่องนัทกาซิยาขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยสำคัญมากๆนะครับสวัสดีครับ ให้กำลังใจเป้